ช่องนิยายเสียงคำมัก ยินดีนำเสนอนิยายเสียงสุดโรแมนติก จากนามปากกาลักษณะปรีชา สลักรักไว้เพียงเรา พากย์เสียงโดยแอดอ้อม ขอให้คุณฟังทุกคนมีความสุขกับวันดีๆและนิยายเสียงสนุกๆได้เลยค่ะ บทที่สิบห้า บัญชีแค้น ในขณะที่ครอบครัวเครเซอร์กำลังปลุกปลอบกัน ทางด้านคนของเลิศธนสินทรัพย์เองก็กำลังเผชิญหน้ากับสกุณาหรือว่าหลี่ชัยหง โดยมีบอดี้การ์ดของตระกูลหยางคอยห้อมล้อมให้การดูแล จัดการให้พ่อแม่ของคีแลนไปสั่งสอนลูกชายแล้ว ตอนนี้ก็ถึงคราวของคนพวกนี้สักที หล่อนจะจัดการคิดบัญชีย้อนหลังให้หมด ให้จบภายในวันนี้ แกแกจะทำอะไร ออกไปจากบ้านนี้แล้วก็ไปเลยสิ กลับมาอีกทำไม วิไลที่ถูกมัดไว้กับเก้าอี้ถามเสียงสั่น ไม่รู้หรอกว่าฉันน่ะมาทำไม สกุณาหรือว่าชัยหงย้อนถามได้สีหน้าราบเรียบ ผิดกับใบหน้าอันซีดเผือดของสามคนพ่อแม่ลูก สลิดมันไม่เคยจะได้สุงสิงกับอีกฝ่ายมากนัก เพราะผู้เป็นแม่ห้ามไว้ ตอนนี้เข้าใจแล้วว่าทำไมเขาถึงเคยรู้สึกยำเกรงอีกฝ่าย โดยที่ไม่มีสาเหตุคงเพราะรัศมีบางอย่างที่ออกมาจากตัวชัยหงกระมัง อีกทั้งเขาฉุดคิดได้ว่าแม่เองก็คงรู้สึกเช่นเดียวกัน ถึงได้หาทางเอาคืนด้วยการกดข่มรับขวัญ คุณต้องการอะไร สัตยาไปฝ่ายถามบ้าง ตอนนี้เขารู้แล้วว่าเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งกับโกดัง รวมถึงปัญหาทางธุรกิจต่างๆมันเป็นเพราะอะไร ชัยหงคิดว่าดึงเขามาจากปัญหาได้ก็ส่งเขากลับไปหามันได้กระมัง คิดบัญชีย้อนหลังกับคนที่ไม่ซื่อสัตย์ ผมผมขอโทษ ผมไม่รู้เลยว่าววิไลทำแบบนั้นกับลิน กล่าวขอโทษออกไปโดยไม่อายลูกเมีย เขายอมรับว่าก่อนหน้านี้มีความคิดไม่ดีต่อสองแม่ลูก มันคือการไม่ยอมรับความจริง พอกลับมาฟื้นฟูกิจการได้ สัตยาไม่อยากให้ใครรู้ว่าเขามีทุกวันนี้ได้เพราะผู้หญิง ดังนั้นจึงไม่เคยเอ็นดูรับขวัญ กดได้กด ข่มได้ข่ม ทำแบบไหน แล้วแกไม่รู้อะไร คุณลีผมขอโทษ นอกจากเป็นคนเลวที่ฉวยโอกาสกับฉัน แกก็ยังเป็นคนชั่วช้าสามานที่ส่งลูกฉันไปทำเรื่องที่ไม่เต็มใจ แกควรเลี้ยงดูหลินให้ดียิ่งกว่าลูกของแก เพราะหากไม่มีหลิน แกได้ตายไปตั้งแต่วันที่จัดฉากวางยาฉัน ถ้าไม่มีลูกติดท้องมาด้วย รับรองเลยว่าสัตยาได้เหลือแต่ชื่อ และทุกวันนี้ก็จะไม่มีตระกูลเลิศธนสินทรัพย์ที่ร่ำรวย ยิ่งใหญ่ที่เป็นญาติห่างๆของหล่อน แนะนำว่าให้เด็กในท้องเป็นลูกของสัตยาก็ดีเหมือนกัน เพราะหล่อนกับลูกจะได้ปลอดภัย จากคนที่อาจจะปองร้าย ซึ่งนั่นต้องพ่วงมาด้วยตำแหน่งเมียเก็บ เป็นที่มาของความเกลียดชังและไม่พอใจของวิไล แต่หล่อนก็ต้องอดทนเพื่อลูก ต่อมาลูกโตขึ้น ได้มีโลกของเขา เธอก็ต้องยิ่งอดทน เพราะไม่สามารถมอบสถานะใดๆทางสังคมให้ลูกได้เลย ผม เออ ผม แกมาไร้สำนึก แกรู้เห็นเป็นใจ ตอนที่เมียแกกลั่นแกล้งฉันกับลูก คุณลี ผมขอโทษ ผมผิดไปแล้ว วิไลเห็นท่าทางของสามีก็อดขนลุกไม่ได้ ผู้หญิงคนนี้เป็นใครกันแน่ ถึงได้ทำให้สามีหล่อนกลัวหล่อนลานได้ถึงขนาดนี้ แกมันโง่ ทั้งโง่ทั้งขลาดเขลา เมียที่นอนด้วยกันอยู่ทุกคืน ฆ่าลูกตัวเองก็ไม่ระแคะระคายสักนิด คนของชัยหงส์จับตาดูคนบ้านเลิศธนสินทรัพย์มาพักใหญ่ จึงทราบเรื่องที่คีแลนกับเพื่อนเรียกสริตไปพบ บทสนทนาของหนุ่มๆดังผ่านเครื่องดักฟัง ซึ่งติดอยู่กับเสื้อของสริต หล่อนจึงปะติดปะต่อเรื่องราวในอดีต ในตอนนั้นรับขวัญอ้างว่าอยู่ในครัว สริตเองก็มีหลักฐานการโทรคุยกับเพื่อน คนงานในบ้านก็ตามมีหลักฐานที่อยู่ หากคนอื่นเข้าใจว่ารับขวัญ หลักฐานที่อยู่อ่อน เพราะไม่มีใครพบเห็น วิไลเองก็ควรจะเป็นเช่นนั้น เพราะเจ้าตัวอ้างว่าอยู่บนห้องนอน ดังนั้นหล่อนจึงเดาว่าหากสริตไม่ได้ทำ คนอื่นๆก็ไม่ได้ทำ ยิ่งลูกสาวหล่อนยิ่งไม่ได้ทำ พอรับขวัญบอกว่าแท้จริงแล้วอยู่ที่ไหน คนที่ทำคงจะไม่พ้นวิไล เรื่องวิไลไม่ใช่แม่แท้ๆของสลัน หล่อนทราบจากปากยิ่งใหญ่ตั้งแต่แรก แม้เข้ามาอยู่ในบ้านเลิศธนสินทรัพย์ หล่อนก็ไม่ได้ตัดขาดการติดต่อกับตระกูลแสนล้าน เพียงแต่นานๆครั้งจะติดต่อไปเพื่อบอกกล่าวความเป็นอยู่ เนื่องจากหล่อนไม่อยากให้ใครต้องเดือดร้อนเพราะเรื่องของหล่อน ทั้งที่ยิ่งใหญ่ พยายามติดต่อและบอกว่าอยากช่วยเหลือเสมอ แต่หล่อนคิดผิดไปว่าปัญหานี้เป็นของหล่อน และลูกได้อยู่ที่ที่ควรอยู่ และปลอดภัยแล้ว คุณพูดบ้าอะไร แกพูดบ้าอะไร สัตยากับวิไลประสานเสียงกัน คนเป็นสามีหันไปมองคู่ชีวิต ที่แม้จะเรื่องเยอะไปบ้างแต่เขาก็รับเธอได้ คุณทำจริงเหรอ ไม่ไม่ไม่ แม่ทำเหรอครับ สลิดแทรกขึ้นด้วยสีหน้าตกใจ ไม่ใช่ แม่แม่แม่ไม่ได้ทำ ท่าทางหวาดกลัวจนเนื้อตัวสั่นเทานั้นทำให้สริตปวดใจ แม่ แม่แค่เอาน้ำแก้วนั้นไปให้มันกินน่ะ แม่ไม่ได้จะฆ่ามัน ความทรงจำในวันวานหลั่งไหลเข้ามา ก่อนหน้าวันเกิดเรื่อง วิไลถูกสามีเรียกเข้าไปต่อว่าเรื่องที่ลูกชายเสพยาเสพติด หล่อนโกรธสามี แต่ก็ต้องเก็บเอาไว้ กระทั่งมาเห็นตอนที่ลูกชายนำยาใส่แก้วน้ำพร้อมคุยโทรศัพท์กับเพื่อน ว่าจะให้พี่ชายลองยาตัวนี้ และหล่อนก็ได้เห็นว่าสริตใช้ให้รับขวัญเป็นคนนำไปให้ แต่นางเด็กนั่นไม่ได้เอาไป มันเห็นผู้ชายดีกว่า จึงไม่ได้ทำตามคำสั่งของพี่ หล่อนจึงเป็นฝ่ายนำไปให้เอง โดยที่ไม่รู้ว่าสรันได้เสพยาอยู่ก่อนแล้ว ในตอนนั้นคิดเพียงว่าให้สามีกลับมาเห็นลูกชายหัวแก้วหัวแหวนเมายา เขาจะได้เลิกต่อว่าลูกชายหล่อนเพียงคนเดียว แต่ไม่คิดเลยว่ามันจะทำให้สรันต้องตาย เพราะอาการเสพยาเกินขนาด ซึ่งครอบครัวได้ปิดข่าวเอาไว้ เป็นเป็นแม่เองเหรอครับ ที่เอาน้ำแก้วนั้นไปให้พี่รัน คนที่จมอยู่กับความรู้สึกผิดมานานหลายปีบอกเสียงสั่นเทา เขาคิดว่าเป็นรับขวัญมาตลอด ที่เอาน้ำแก้วนั้นไปให้พี่ชาย และเธอเองคงตกใจไม่น้อย จึงยืนกรานปฏิเสธ เหมือนกับที่เขาไม่เคยยอมรับว่าตัวเป็นต้นเหตุ สิ่งเดียวที่บรรเทาความรู้สึกผิดได้ ก็คือเลิกอคติกับรับขวัญ แม้ไม่ได้รัก เอ็นดู แต่ต่างคนก็ต่างอยู่ ไม่ได้หาเรื่องกลั่นแกล้งอีก อีชาติชั่ว ทำไมมึงถึงทำกับลูกกูแบบนั้น สัตยาตวาดลั่น ดีที่ถูกมัดเอาไว้เหมือนกัน ไม่อย่างนั้นวิไลจะต้องเจ็บตัวอย่างแน่นอน ก็เพราะมึงนั่นแหละที่เจ้าชู้ กูแต่งเข้าบ้านไม่ถึงปี ก็ต้องมาเลี้ยงดูลูกที่มึงไปแอบมีกับเมียเก็บ เพราะกูมีลูกของมึง มึงก็ยังแอบไปมีลูกกับคนอื่นอีก แล้วก็พาพวกมันมาอยู่ในบ้าน วิไลพรั่งพรูความในใจออกมาทางน้ำตา มันทั้งโกรธทั้งเสียใจ บาดแผลที่สามีสร้างให้ทำให้เธอคิดอยู่แต่เรื่องชั่วช้า เธอไม่เคยได้อยู่อย่างสงบเลย ใจมันร้อนรุ่มทุกครั้ง ที่เห็นหน้ารับขวัญกับสกุณา ลินไม่ใช่ลูกกู แล้วกูจะรู้ไหมมึงพามาแล้วก็บอกกูแบบนั้นนะกูก็เชื่อสิ ถ้ามึงบอกกูสักนิด มันจะเกิดเรื่องแบบนี้เหรอฮะ นี่มึงโทษกูอ่ะไม่โทษมึงแล้วจะโทษใครอะเรื่องทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นก็เพราะมึง กูเป็นคนหาให้มึงกินนะ ได้อยู่อย่างสุขสบายก็เพราะกูไม่ใช่หรือไง ถึงอย่างนั้นมึงก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะมาทำร้ายจิตใจกูด้วยการที่มีเมียน้อย พอเถอะครับพอเลิกเถียงกันสักที สริปรามผู้ให้กำเนิดชายหนุ่มมองไปที่ชัยหงส์คุณจะลงโทษพวกเราไงครับ ฉันไม่ลงโทษพวกแกหรอก จากเนี้ยจะปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเวรกรรม ชัยหงส์พูดไปอย่างนั้นเอง จริงๆแล้วหล่อนตัดเส้นสายทางธุรกิจของสัตยาไว้หมดแล้ว หลังจากนี้ยากที่จะฟื้นตัว ต่อให้ฟื้นขึ้นมาได้ ก็ไม่มีวันร่ำรวยเหมือนเดิม หากรับขวัญไม่ได้ตั้งครรภ์หล่อนอยากจะตัดขาตัดแขนคนพวกนี้ให้พิการเลยทีเดียว ค่าที่พวกมันทำลายลูกหล่อนมาหลายปี แต่เอาเถอะไหนๆก็กำลังจะมีหลาน แถมลูกสาวก็ไม่ติดใจเอาความ เพราะเข้าใจความจำเป็นของหล่อน ให้ถือซะว่าทำบุญก็แล้วกัน ชัยหงพยักหน้าให้กับบอดี้การ์ดและเดินออกจากห้องรับแขกของบ้านเลิศธนสินทรัพย์โดยไม่รู้ว่าในอนาคตอันใกล้นี้ครอบครัวที่เคยอยู่พร้อมหน้าพร้อมตาจะบ้านแตกสลายขาดพ่อไปทางลูกไปทางทิ้งให้วิไลจมอยู่กับความทุกข์เพียงคนเดียวตราบสิ้นลมหายใจ ฟากฝ่ายตระกูลตงกำลังเผชิญปัญหาใหญ่เมื่อเหวยหลงโชว์ผลตรวจ ดี เอ็น เอ ต่อหน้าสื่อว่าแท้จริงแล้วอย่างซีซวนอย่างซีห่าวไม่ใช่ทายาทของอย่างเฟยเทียนพี่ชายของตนซ้ำยังแฉเรื่องที่ตระกูลตงบาดหมางกับตระกูลหยางมาตั้งแต่รุ่นก่อนๆโดยยังไม่ลงรายละเอียดข้อเท็จจริงให้ทุกคนทราบเพียงแต่บอกว่าตอนนี้มีหลักฐานว่าซีซวนซีห่าวแท้จริงไม่ใช่สายเลือดของหยางซึ่งแน่นอนว่าหลายคนที่เสพข่าวต่างเดาไปต่างๆนานาหากไม่ใช่ทายาทของหยางแล้วคุณนายหยางจะไปท้องกับใคร ทายาทสายหลักตระกูลหยางบัดนี้กลายเป็นลูกชู้แถมหลายสื่อยังทำข่าวกำกวมว่าอาจจะเป็นสายเลือดของตระกูลตงก็ได้เพราะนายหญิงใหญ่ของตระกูลหยางเคยคบหากับคุณชายรองของตระกูลตงมาก่อนที่จะแต่งงานกับคุณชายใหญ่ตระกูลหยางเรื่องนี้ขยายวงกว้างและสร้างความเสียหายให้กับสองตระกูลเป็นอย่างมากตระกูลหยางตอนนี้เปิดตัวทายาทสาวซึ่งมีรูปโชว์หราเกือบทุกแพลตฟอร์ม เรื่องราวของหลี่ไฉหงถูกตีแผ่จนได้รับความน่าเห็นใจที่ผู้หญิงคนหนึ่งจะต้องหนีตายด้วยการเป็นหลบซ่อนอยู่ในฐานะภรรยารองส่วนรับขวัญแม้จะกลายเป็นทายาทตระกูลหยางก็ไม่ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อไหน หญิงสาวยังคงพักอยู่ที่เซฟเฮาส์โดยที่ไม่คิดจะย้ายไปไหนเพราะดันชอบที่นี่เขาซะแล้วส่วนมาม่ากลับไม่ค่อยว่างหลังจากเก็บตัวมานานหลายปีท่านจึงมองหาธุรกิจส่วนตัวให้ทำแก้เหงา ทั้งที่หญิงสาวขอร้องว่าเธอจะเป็นฝ่ายทำงานเองส่วนมาม่าให้รอเลี้ยงหลานเพียงอย่างเดียวแต่ท่านกลับให้เหตุผลที่น่าเห็นใจจนรับขวัญไม่กล้าเซาซีอีก ม้าอยู่แต่ในบ้านมานานหลายปีถึงตอนเนี้ยมีโอกาสม้าอยากลองทำธุรกิจเล็กๆหลินเองก็รู้ว่าม้าชอบกำไลหินหลินห้ามม้าเลยนะธุรกิจไม่ใหญ่ม้าไม่เหนื่อยแน่นอน พูดมาขนาดนี้ใครจะกล้าห้ามท่านอยากให้เธอทำตามความฝันอย่างไรเธอเองก็อยากให้ท่านมีอิสระในการใช้ชีวิตเช่นกัน ทำหน้าหง่อยอะไรล่ะคะคุณแม่ ทิ้งทิ้งที่จากอยู่ด้วยกันในช่วงแรกตอนนี้เป็นฝ่ายไปไปมามาสัปดาห์ละครั้ง มาม่าน่ะสิบอกว่าจะกลับวันนี้แต่ดันมาเลื่อนปุ๊บปั๊บ อ้าวเหรอคนจะติดธุระมั้ง อืมเห็นว่าไปทำสัญญาตึกใหม่พรุ่งนี้น่ะได้ตึกแล้วเหรอใช่ นอกจากยุ่งเรื่องธุรกิจท่านยังยุ่งกับการไปเจอเพื่อนเก่าเพื่อนแก่หลายๆคนอีกด้วย โอ้แบบเนี้ยอีกไม่นานก็เปิดร้านได้นะสิ อืม อะไรของแกเนี่ยทำท่าสังกะตายไปได้ไหนบอกดีใจที่หม่าม้าที่ทำตามความฝันไง รับขวัญมองหน้าเพื่อนก็จะถอนหายใจจะให้เธอบอกไปยังไงดีว่าวันนี้วันเกิดเธออีกทั้งยังเป็นปีแรกที่หม่าม้าลืมอวยพรวันเกิดให้ด้วยถิงถิงก็อีกคนที่ดูท่าจะลืมวันเกิดเธอเหมือนกัน เมื่อก่อนหากถึงวันเกิดเธอวิไลมักจะจัดแจงเรื่องปาร์ตี้ให้เธอเสมอแต่สิ่งที่เธอรอคอยกลับเป็นคำอวยพรแล้วก็เค้กก้อนเล็กๆที่หม่าม้าทำเองส่วนทิงทิงมักจะส่งข้อความอวยพรมาให้และส่งของขวัญตามมาทีหลัง ก็ดีใจอ่ะแต่ว่าช่วงนี้ฉันเหงา คนเคยมีกิจกรรมทำนู่นทำนี่ตลอดบางช่วงทำงานตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อตด้วยซ้ำไปมันก็ต้องเหงาเป็นธรรมดาแหละ ถามจริงเหอะตอนไปอยู่ไร่แกไม่เหงาหรอที่นั่นไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกเหมือนที่นี่เลยนะ หัวคิ้วเรียวขยับเข้าหากันเล็กน้อยเออนั่นน่ะสินะนอกจากห่วงมามาแล้วเธอก็แทบไม่เหงาเลยอาจจะเพราะมีบังออนยายเมียนกับปิ๊ดปีอยู่เป็นเพื่อนก็ได้มั้ง ทำหน้าแบบเนี้ยคือไม่เหงา คงเพลินกับการเรียนทำอาหารน่ะเพลินกับการรอได้มั้ง ทิ้งทิ้งสัพยอกกลัวหัวเราะ รออะไร รอพ่อของลูก <laughs> ทิ้งทิ้งอย่าพูดถึงเขาอีก อ่ะขอโทษนะแหมก็แค่อยากแซวตอนนั้นฉันอยากจะบุกไปช่วยแกใจแทบขาดแต่แกทำเหมือนไม่เดือดร้อนนะ ฉันคงเพลินกับการทำอาหารนะว่าแล้วก็คิดถึงปิ๊ดปีจังคิดถึงแมว คิดถึงคนด้วยบังออนน่ะดีกับฉันมากเลย แล้วเขาไม่ดีกับแกไงอ่ะยังอีกฉันเพิ่งจะบอกไปท้ายๆว่าอย่าพูดถึงเขา กระประโยคสนทนามันพาไปอ่ะ ฮึเลิกพูด รับขวัญเบือนหน้าหนีมองไปด้านนอกซึ่งเป็นสวนโล่งๆเพราะเพิ่งจะเคลียร์พื้นที่เตรียมปลูกกุหลาบหลายสายพันธุ์เรื่องนี้เธอขอหมามาแล้วท่านที่ชอบดอกไม้เหมือนกันเห็นดีเห็นงามด้วยดังนั้นหลังจากเคลียร์พื้นที่แล้วสัปดาห์หน้าบริษัทรับจัดสวนจะเข้ามาทำการปลูกกุหลาบและต้นไม้สายพันธุ์อื่นด้วย จ้าจ้าเลิกพูดว่าแต่วันนี้ทำอะไรกินดีอะ รับขวัญทำหน้าบึ้งจนป่านนี้ถิงถิงก็ยังจำไม่ได้ว่าวันนี้เป็นวันเกิดเธอความหงุดหงิดถาโถมเข้ามาจนทำให้ว่าที่คุณแม่หน้าบูดบึ้ง เออเห็นแกบอกว่าวันก่อนได้มะละกอมา ตำไทยไข่เค็มให้กินหน่อยได้ไหมล่ะลินยังยังจะมาใช้ตำส้มตำให้กินอีก อ๋อถ้ามีคอหมูย่างด้วยก็น่าจะดีนะที่แกทำให้กินข้าวก่อนโคตร โคตรอะไรนะโคตรแซ่บแซ่บใช่ไหมแซ่บไหมแซ่บ เออเออเออโคตรแซ่บเลยอ่ะแซ่บ ทิงทิงยกนิ้วโป้งประกอบไปด้วย ไม่ทำ อ่ะ ทำไมอ่ะ ไม่มีอารมณ์ คนที่หงุดหงิดว่าเสียงกระแทกกระทัน ถึงกระนั้นอีกหนึ่งชั่วโมงต่อมา สองสาวก็ได้มานั่งจกส้มตำไทยไข่เค็ม รวมถึงมีคอหมูย่างแกล้มไปด้วย วัตถุดิบในตู้เย็นของเจกเหวยหลง สั่งคนจัดแจงให้ครบ ในแต่ละวันของรับขวัญ จึงหมดไปกับการอ่านหนังสือ ทำอาหาร ดูซีรีส์ และคิดถึงปิ๊ดปี เฮ้ย รู้อย่างเนี้ย พามาด้วยซะก็ดี ว่าที่คุณแม่ถึงกับน้ำตาคลอเบ้า ตอนทิงทิงขอตัวกลับบ้านเพราะมีงานให้สะสาง แถมบอกว่าอีกสองวันต้องเดินทางกลับไทย ไปจัดการเรื่องรีสอร์ทแถวปากช่อง ซึ่งตนเป็นหุ้นส่วน พอเพื่อนที่เป็นหุ้นใหญ่ เดินทางไปพักผ่อนแถบยุโรป ความเหงา ค่อยๆคลืบคลานเข้าสู่หัวใจ แม้จะไม่ได้อยู่โดดเดี่ยวคนเดียว หากแต่มีคนดูแลอยู่ด้วยถึงสองคน ไม่รวมบอดี้การ์ดที่คอยเฝ้าอยู่รอบๆบ้าน แต่เธอก็ไม่ได้สนิทสนมกับคนเหล่านั้นเหมือนบังออน ที่คอยอยู่ด้วยตลอดเวลา คอยเป็นเพื่อนคุย เป็นครูสอนทำอาหาร และในบางครั้งก็มียายเมียนมาช่วยสอนด้วย แกงสับปะรดใส่ไก่ หล่นปูกับผักสดถูกนำมาวางบนโต๊ะ แกงสับปะรดคือของโปรดของหม่าม้า ส่วนหล่นปู มีใครบางคนเคยชมว่าเธอทำอร่อย และที่เธอทำในวันนี้เพราะอยากกิน ไม่ได้อยากทำเพราะเขาชม กินกันสองคนก็ได้เนอะ วันคล้ายวันเกิดที่มีแต่ความเหงาคืบคลานเข้ามาในหัวใจหญิงสาว ค่อยๆผ่านไป กระทั่งหญิงสาวลุกนำจานไปเก็บ โดยมีผู้ช่วยคอยห้าม แต่เธอกลับไม่ค่อยฟัง เพราะเธอมักจะทำอะไรด้วยตัวเองจนชินซะแล้ว การไปอยู่บอสซัมเฟรน เหมือนเป็นการละลายพฤติกรรมบางอย่างของเธอ เธอพบว่าหลายสิ่งหลายอย่าง ทำด้วยตัวเองสิถึงจะดี อย่างการทำกับข้าว งานบ้านเล็กๆน้อยๆ Happy birthday to you Happy birthday to you เสียงเพลงอวยพรวันเกิดดังขึ้น ตอนหญิงสาวเดินออกมาจากห้องครัว บ้านที่เคยเงียบ ค่อนไปทางเหงา ในวันนี้อัดแน่นไปด้วยผู้คนเกินสิบได้อย่างไรก็ไม่รู้ ดวงตากวาง จับจ้องไปยังผู้เป็นแม่ ที่ถือเค้กพร้อมกับส่งยิ้มให้ ข้างกันมีเจกเหวยหลง ถิงถิง และคนตระกูลหยาง ที่เคยพบกันแล้วครั้งหนึ่ง สุขสันต์วันเกิดนะหลิน มาม่าขอให้ลูก พบเจอแต่ความสุขนะลูก คำอวยพรของผู้เป็นแม่ เหมือนมนต์สะกดเรียกน้ำตามากมายให้หลั่งไหล ราวกับทำนบกั้นเขื่อนพังทลาย ความรู้สึกน้อยใจ ความเหงา ความเสียดายที่จะไม่ได้ฉลองวันเกิดกับแม่มาลายไปสิ้น และยังถูกเติมเต็มด้วยความรัก จากคนในตระกูลหยาง รวมถึงเพื่อนอีกถิงถิงอีกด้วย อ้าว ร้องไห้อย่างแล้ว ลินนึกว่าหม่าม้าลืมวันเกิดลินซะแล้ว ขอบคุณนะคะ ใครจะไปลืมได้ลง มาเป่าเค้กมาลูกมา รับขวัญเดินไปเป่าเค้กวันเกิดรูปโดราเอมอนซึ่งเป็นการ์ตูนเรื่องโปรดของเธอมามารู้และทำเค้กรูปนี้ให้เธอทุกปีแต่ต่างตรงที่ปีนี้เค้กมีขนาดใหญ่ขึ้น มาเราทำเองเลยนะ เวยหลงบอกด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนโดยไม่สนปฏิกิริยาของคนตระกูลหยางที่ไม่เคยเห็นมุมนี้ของผู้นำตระกูล ขอบคุณค่ะ อ่ะเหนือกของขวัญจากจิก รับขวัญรับกล่องของขวัญมาถือไว้ส่วนชัยหงหันไปส่งเค้กให้ถิงถิงนำไปวางเจ้าของวันเกิดตามไปตัดเค้กให้ทุกคนจากอยู่เหงาๆกับคนดูแลตอนเนี้ยทั้งบ้านเต็มไปด้วยเสียงพูดคุยหัวเราะครื้นเครงรับขวัญมองภาพตรงหน้าผ่านม่านน้ำตาเธอเคยฝันเอาไว้ว่าอยากอยู่ท่ามกลางญาติพี่น้องที่รักใคร่กลมเกลียวบัดนี้ฝันของเธอได้เป็นจริงแล้ว เซอร์ไพรส์ไหม ชัยหงถามลูกสาวเสียงอ่อนลึกๆแล้วก็ยังรู้สึกผิดกับลูกเหลือเกินแต่มันก็ไม่มีทางเลือกหากไปอยู่กับแสนล้านป่านนี้หล่อนกับลูกอาจจะถูกลอบฆ่าไปหลายครั้งไม่แน่อาจจะไม่มีชีวิตอยู่ถึงตอนนี้ก็ได้ ค่ะขอบคุณหม่าม้ามากนะคะ ขอบคุณอะไรม้าสิต้องขอบคุณหลินขอบคุณที่เกิดมาให้ม้าได้รักนะลูก ขอบคุณหม่าม้าที่รักลูกคนนี้เช่นกันค่ะ เธอไม่เอ่ยถามความเป็นมาของท่านกับป๊าเพราะมองออกว่าตอนนี้ถ้าหมดรักป๊าไปแล้วจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามทีเถอะเธอเคารพการตัดสินใจของท่าน แม้ว่าอาเจกเคยเล่าให้ฟังว่าทางเดียวในตอนนั้นคือหม่าม้าต้องซ่อนตัวหม่าม้าบอกว่านี่แค่ของคนรุ่นก่อนปล่อยให้เป็นเรื่องของพวกเขาต่อจากนี้เธอต้องเดินหน้าทำตามความฝันทำตามสิ่งที่ตัวเองรักก็เพียงพอหากใครยังไม่ยอมจบหม่าม้ากับอาเจกจะจัดการให้เอง ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับ อี พี ที่สิบห้าของสลักรักไว้เพียงเรานะคะ อี พี นี้ก็สอนให้รู้ว่าอย่าไปแตะต้องลูกของนางหงส์นะคะจะว่านางเป็นเสือก็ไม่ได้นะคะ <laughs> เพราะว่าคนจีนเขาก็จะเปรียบแบบผู้หญิงมีอำนาจประมาณว่าพญาหงส์อะไรแบบนี้หงส์เหนือมังกรอะไรอย่างนั้นนะคะชัยหงส์ก็จะอารมณ์นั้นนะคะชัยหงส์หรือคุณนายหลี่ หลี่นะคะเอ่อแอดออมก็จะมีปัญหาเล็กน้อยนะคะในเรื่องตอนที่ภาคนิยายเรื่องนี้นะคะลี่หลี่ก็ทำผิดกับแอดออมมาพอสมควรเลยค่ะ แอบแอบเผาตัวเองเล็กน้อยให้คุณผู้ฟังได้ฟังนะคะแต่รับประกันว่านิยายเรื่องนี้สนุกมากจริงๆนะคะก็ยังไงก็ฝากไปโหลดฉบับเต็มได้นะคะที่เว็บเมพนะคะไม่ uncut uncen ไม่ตัดเลิฟซีนใดๆทั้งสิ้นนะคะพี่คิกของเราแม้จะเป็นเอ่อ บัวที่อยู่ใต้ตมนะคะเพิ่งจะเงียบออกมานะคะแต่ก็เป็นบัวเพลิงนะคะบัวที่ฮอตมากนะคะยังไงฉันก็ฝากไว้ด้วยนะจ๊ะใครที่อยาก ไปฟังหรือไปอ่าน พี่คีอ้อนเมียนะคะอ้อนเมียช็อตล็อกเก่งนะคะก็ ไปโหลดกันเต็มๆได้ที่พี่เมฟนะคะ เพราะว่าแอดอ้อมไม่สามารถเอามาลงอยู่ให้พวกเธอฟังได้จริงๆนะคะ ไม่เช่นนั้นเราก็อาจจะไม่ได้เจอกันณจุดนี้นะคะ ยังไงก็ฝากด้วยนะจ๊ะ ราคาเบาๆนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้นะจ๊ะ เพียงแค่เธอกดกระดิ่งแล้วก็ติดตามนะคะ ก็จะได้ไม่พลาดกับนิยายเสียงสนุกๆแล้วก็ตอนต่อไปจ้า ขอบคุณคนฟังทุกคนมากค่ะ